ถ้าเราให้ผู้ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้สมมติใครสักคนหนึ่งในสังคมเรานะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลยนะเอามานั่งไว้คนหนึ่งแล้วก็อ่านออกเขียนได้แต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เราอยากจะให้เขียนโดยตรงมาคนหนึ่งแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นโดยตรงคนหนึ่งแล้วให้เขียนหนังสือเรื่องเดียวกันเลยนะพวกอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แน่นอนถ้าเราถามเขาเขาจะตอบอะไรไม่ได้เลยตอบมาก็มั่วหมดสองคนที่อ่านออกเขียนได้ถ้าเรื่องนั้นเขาไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยต่อให้เขาอ่านออกเขียนได้ถ้าตอบก็มั่วผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างถูกบ้างสามคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นโดยตรงการนั้นก็ตามเขาตอบอะไรไว้บางอย่างเนี่ยนะอนาคตสิ่งที่เขาตอบมาสิ่งที่เขาเขียนไว้มันก็อาจจะถูกพิสูจน์ว่าผิดแล้วจะนับภาษาอะไรกับมุฮัมมัดเนี่ยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วเอากุรอานมาทั้งเล่มเนี่ยไปพิสูจน์เชิงประจักษ์กับนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่มุสลิมก็ได้ที่เขาเขียนประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพิสูจน์ว่าท่านนบีเนี่ยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตั้งแต่เกิดแล้ววันหนึ่งก็นำกุรอานมาที่นักกาพย์กลอนกวีทั้งหลายในยุคนั้นเนี่ยที่เก่งกาจในภาษากันอย่างมากเนี่ยไม่สามารถประพันธ์ลอกเลียนแบบได้เลยแม้แต่น้อยแม้กระทั่งสามบรรทัดสั้นๆเนี่ยแค่เนี่ยจริงๆอะถ้าใช้ปัญญาให้ดีนะพอแล้วสำหรับคนที่ไม่ใช่มุสลิมอะพอแล้ว